สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่พรกับพาพี่น้องย่างเข้าสวนเนาะค่ะเนาะ เข้าสวนเบิ่งข้างบักบวบเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ สวนข้างบักบวบค่ะ กะยาวไปพุ้นละค่ะ บักบวบค่ะพี่น้อง บักบวบ เพิ่นกะเก็บขายทุกมื้อค่ะพี่น้อง เก็บขายทุกมื้อ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเก็บไปแล้วพี่น้อง เก็บไปแล้ว ขายทุกมื้อละค่ะ ก็มีหมากน้อยๆเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่ ก็มีหมากน้อยๆจ้า อยู่นำข้างเพิ่นจ้า เก็บขายซุมื้อเด้อพี่น้อง ต้นมะบวบค่ะ ฮ้อน ไคอยู่มีฮ่ม ฮ่มก็ฮ่มข้างของมะบวบ ลงไปพุ้นก็แม่นนั่นต้นลิ้นจี่พี่น้อง สวนลิ้นจี่ค่ะ มันค่ะ สวนลิ้นจี่เนาะพี่น้องเนาะ มันนะจ้ะ อันนี้ก็แม่นสวนบวบเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ แม่พรก็สิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บวบก็บ่ทันใหญ่ค่ะ ลูกส่ำนี่ล่ะค่ะ หลายอยู่ค่ะพี่น้อง ก็หลายอยู่จ้า พุ้นจ้า จ้า มะบวบก็หลายอยู่ค่ะ ใบเพิ่นมันนั่น ใบเพิ่นมันปกเนาะค่ะเนาะ ก็ได้บ่ใครเห็นหมากค่ะ แม่พรก็พามาหาชมสวน หาเบิ่งหมากบวบหมากลิ้นจี่ไปซั่นล่ะค่ะ มื้อนี้คิดอยากเข้ามาหาสวน สวนก็แม่นสวนพี่น้องค่ะพี่น้อง สวนพี่น้องอยู่พี้ละ อยู่ในบ้านใหญ่พี้ละค่ะ แม่พรก็ได้มาถ่ายเอาข้างบักบวบ บักบวบเพิ่นก็เก็บใกล้สิวายแล้วล่ะค่ะ ใกล้สิวายแล้วล่ะพี่น้อง แม่พรก็มาชมสวน สวนของละน้องชายค่ะ น้องชายจ้า อันนี้เป็นสวนบักบวบค่ะ มะบวบ มะบวบ พี่น้อง ลิ้นจี่ก็ตาย จะว่าจักต้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย น้ำท่วมแหมค่ะ น้ำท่วมลิ้นจี่ พี่น้องเอ้ย น้องแน่ล่ะค่ะ อ่อนซ้อนเนาะค่ะเนาะ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนหลายเด้ อันนี้แม่นหยังเนาะนี่ หมากม่วงบ่นี่หึ พี่น้อง จ้ะ แม่พรก็พาพี่น้องมาเบิ่งค่ะ อันนี้ต้นหมากม่วงเนาะค่ะเนาะพี่น้อง หมากม่วง หมากม่วงหยังนี่ฮะ หมากม่วงหยังเนาะนี่เนาะ จ้ะ โอ้ย เน่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นเน่าถิ่มเบิดเนาะค่ะเนาะ จ้ะ เน่าถิ่มเบิด ถืกฝนพี่น้อง เพิ่นถืกฝน โอ้ย กินก็กินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เสียดายให้ค่ะ ม่วงกระดกอยู่ค่ะ พี่น้อง บักม่วงกระดกอยู่ค่ะ นี่ ม่วงกระดกอยู่ค่ะ ง่ากองพุ่นล่ะค่ะ จะเสียดายเนาะค่ะเนาะ เอา เพิ่นโลนลงก็สิเป็นปุ๋ยค่ะ โลนลงก็เป็นปุ๋ย อยู่กับต้นเพิ่นนี่ล่ะค่ะ เนาะ พี่น้อง แม่พรกับพาพี่น้องมาหาชมสวนค่ะ พี่น้องเอ้ย แดดคัก หันบ่ใส่แว่นตาจั่งซี้ก็มัว มาเล่น มาหาลูกหลานน้อยๆ คิดฮอดเขา ก็ได้มาเล่น ก็ได้มาเบิ่งสวนสันดอกค่ะ เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะคะเนาะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ รักๆ จุ๊บๆ